ให้เขามาอีกหน่อย
หายใจสะดวก
ได้อยู่
หายใจง่าย
ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
ทราบภาษาหลับภาษานั่งดูเลยก็ได้
แก่ไปค่ะ
ท่านนายกเราสองหก7 6 7
แม่แม่ล้วนๆเลยค่ะ แม่มา
มาดูกันมา สร้างภาพ
ข้าวมัสลินแล้วก็กรองค่ะ สามชั้น
วัดที่เดียว
ให้ท่านเจ้าคุณท่าน ใส่ถ่ายเป็นเรียบร้อยแล้วด้านใหญ่นะคะจีบใหญ่อยู่ตรงสันจมูกค่ะ ไม่อีกด้านกลับ จีบใหญ่อยู่ข้างบน
วัดหอไต่
ท่านก็คล้องแล้วก็ดึง ลงมาจีบอย่างเงี้ย
โอ้คือแบบทีนี้
ค่ะเอาให้นะคะหลวงพ่อรีบแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้รีบแต่พอสำนักพุทธกำลังมาค่ะ
มาเลย
ท่านใหญ่เห็นไหมคะตรงจีบใหญ่เอาไว้ตรงสันจมูกมันจะใส่แล้วมันไม่
จีบใหญ่ขึ้นจมูกค่ะ
ค่ะ
จีบดึงจีบค่ะดึงจีบ
โอเค
พนมมือเลยครับ
แล้วดึงลงมาจีบนะคะดึงจมูกขึ้นแล้วข้างล่างลงมาปิดปาก
ดึงจีบเลยค่ะ
นี่ก็ ตอนจำวัดที่แรกซักเรา
ถูกแล้วค่ะนั่นแหละ
มันอาจจะมีอันสอนเนาะ
อันนี้เราซักได้ค่ะ
ซักได้
ซักได้ค่ะแล้วท่านดึง ลงมา ดึงลงมาค่ะนั่นแหละค่ะ
เป็นงานตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
ให้แน่อยู่แล้ว
สีเดียวกับสีจีวรเลยค่ะ
เออ
อันนี้สีจีวรเลย
เป็นสีแบบนี้ล่ะอันที่โยมตัดมา ที่กันสองอันที่ก็ไปซื้อของมันเซเว่น
อันนี้ซักได้นะคะซักทำความสะอาด
กักตัวเหมือนกันแหละกลับมาจากอินเดีย มาตั้งแต่ใส่มาใส่อยู่
แม่
เบิ่งลูกหลานดีนะครับเด้อดูลูกหลานดีๆอย่าหลุดมือนะครับ